โรงงานที่รักนวนคร สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่นเล่าให้ฟังนะครับ ย้ำนะครับ รายการนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะที่ผมได้ไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมมานะฮะหรือคนที่กำลังจะก้าวเข้าไปทำงานในนั้น หรือคนที่เป็นวิศวกรน้อยเรียนจบใหม่ อยากจะหางานทำประสบการณ์หนึ่งของผมในช่วง หก ปีที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณได้ฮะฟังดูไม่เป็นโทษแน่นอนนะ เราจะได้รู้อะไรไปด้วย เมื่อวันเวลาผ่านไปพาดผ่านเวลา ห้าหก ปีขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่เราประสบพบเจอก็คือสภาวะการเมืองที่มันเกี่ยวข้องกับบริษัทโดยรวม เกิดรัฐประหารขึ้นครับ ผมจำไม่ได้นะว่าปีอะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้จำอ่ะ แต่รู้ว่าเดี๋ยวมันก็มีอีก <laughs> เป็นเรื่อง เป็นเรื่องผิดปกติที่ไม่น่าจะปกติมั้งเนี่ยไม่เป็นไร เราประสบพบเจอในมุมที่เราเป็นเด็กๆ ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ ไม่รู้เพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราประสบพบเจอในช่วงที่ เฮ้ย เราทำงานอยู่ สะเทือนฮะ ตลาดหุ้นก็ร่วงครับ แน่นอนฮะ ผมก็เล่นหุ้นอยู่ หุ้นก็ตกครับ <laughs> เช้าหุ้นตกบ่ายก็ตีคืนมาได้หน่อย แต่ไม่ได้ทั้งหมด แต่ว่ายังดีวะ ยังดี ยังดี นี่ นี่มุมนักลงทุนนะ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะ แต่เราจะรู้แล้วว่าถ้าอะไรมันเริ่มขึ้นมันก็จะชูดกลับมา ไม่ต้องมองนะว่าใครไม่ใคร ไม่การเมืองเนาะ เล่าให้ฟังผ่านช่วงเวลาในการทำงานมา บริษัทก็สั่งให้พนักงานกลับเลยครับ รถก็กลับไปบ้าง ก็คือตามที่เขาประกาศอ่ะ ก็โอเค เราก็ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาล เขาก็จัดรถทัวร์ให้กลับ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะเกิดความรุนแรงหรืออะไรอ่ะ บริษัทญี่ปุ่นมาเปิดในเมืองไทยอ่ะ แล้วเมืองไทยแม่งบึ้มๆกันอ่ะ ก็คิดดูแล้วกัน เขาก็ต้องอ่ะให้เองกลับไป ถ้ามองในมุมของเจ้าของบริษัทวันนั้นเขาขาดทุนยับเลยนะมึง ไม่รู้ล่ะ งานนั้นใครจะตีกันได้ไงอ่ะ แต่วันนั้นน่ะ บริษัทกูอ่ะเขาขาดทุนยับเลยนะเว้ย แล้วแม่งก็แม่งก็เละอ่ะ มันมันถึงถูกแช่ไว้อ่ะ เป็นกัปตันอเมริกาที่ถูกแช่ไว้อยู่ในน้ำแข็งอ่ะ เละครับ ถ้าผมเป็นเจ้าของกิจการกูเครียด ตีนไก่หน้าผากแน่ๆฮะ มีปัญหาแน่นอน แล้วมันก็มีจริงๆครับ มันก็มีจริงๆ พอผ่านเวลามาปุ๊บ ในบางช่วงบางเวลา ฝ่ายขายขายไม่ดี ส่งออกไม่ค่อยดี มีปัญหาเยอะครับ มีปัญหาว่าออเดอร์มันก็ไม่มี พอออเดอร์ไม่มีกำลังงานกำลังการผลิตที่มีที่ล้นเติบเต็มมือ มันก็เสือกกลายเป็นภาระให้บริษัทถูกไหมครับ อ่ะถูกไหม แต่ก่อนเรามีพนักงานพันคน เรามีงานพันยูนิตเราอยู่ได้ ปัจจุบันเรามีพนักงานพันห้าร้อยคน ผมสมมุตินะครับ แล้วเรามีเรามีสินค้าผลิตห้า ห้าร้อยยูนิต ผมคิดดูดิ ผมคิดเทียบหนึ่งยูนิตสินค้ากันหนึ่งคนนะ มึงมีคนอยู่พันห้าแต่วันนี้มึงมีออเดอร์ผลิตแค่ห้าร้อยอ่ะ และไอ้อีกหนึ่งพันจะให้เขาไปทำอะไร ใช่ไหม ทุกโรงงานก็คงมีครับ เลิกจ้างไหม สมัครใจลาออกโอ้โหมีโปรแกรมเต็มเลยฮะมีแคมเปญแล้วแต่คุณอยากจะเลือกเลยเขาก็จะให้โปรแกรมในส่วนงานที่อาจจะหลุดง่ายนิดนึงก็คือจะเป็นพวกพนักงาน ที่นี่เขาจะเก็บหัวหน้างานเอาไว้นะครับ ส่วนพนักงานต้นๆก็แทบจะออกไปก่อนเลยส่วนคนที่อยู่มานานสักพักแล้วแต่ก็ยังเป็นพนักงานอยู่ก็ว่าเลยครับอยากจะออกแคมเปญไหนเลือกเอาเลยเพราะเขาเลือกว่าจ่ายแล้วหยุดความเสียหายดีกว่า เพื่อกระเถิบชิปพนักงานลงมาให้พอๆกับ capacity capacity คำนวณได้ง่ายๆครับจำนวนคำนวณจากปริมาณเครื่องจักร นี่นั่นโน่นแล้วใครคำนวณน่ะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่กู พวกคนที่ทำงานอย่างกูเนี่ยเขาก็คิดกันได้คิดมาเป็น unit per unit เลยก็จะมีสูตรคำนวณขึ้นมานะครับสูตรง่ายๆอย่างที่ผมบอกอ่ะ หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน unit โอเค balance มีเรามีหน้าที่ตบให้มัน balance อยู่ในเส้น แล้วก็มีหน้าที่ทำยังไงให้ หนึ่งพัน คนผลิตงานได้มากกว่า หนึ่งพัน unit นั่นก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งแน่นอนครับฝ่ายบริหารเขาก็ต้องมีหน้าที่ตัดสินใจมันคือเงินน่ะเงินมหาศาลน่ะ โอเคผ่านวิกฤตมาได้เอาคนออกไปพักหนึ่งบริษัทลุ่มๆดอนๆลุ่มๆดอนๆบริษัทค้าขายต่างประเทศนะครับมีอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องด้วยก็คือส่วนของค่าเงิน ค่าเงินบาทสำคัญมากครับเหมือนผมค้าขายต่างประเทศอ่ะผมขายของ eBay ขายของต่างประเทศ ค่าเงินมีความสำคัญกับผมมากครับ ถ้าช่วงไหนผมมีเงินเยอะเลยแล้วเงินบาทแม่งเสือกแข็งแข็งโป๊กเลยผมจะไม่ถอนเงินครับผมจะทำอะไรผมก็จะซื้อของในนั้นมาขายเมืองไทย <laughs> เงินกูแข็งนี่กูซื้อของได้เยอะเลยซื้อได้ถูกด้วยแล้วเราก็มาขายเมืองไทย ส่วนช่วงไหนที่โอ้โหเงินบาทแม่งอ่อนเหลือเกิน เรามีเงิน ยู เอส ดอลลาร์เราก็ถอนเป็นเงินบาทกลับมาใช้สิวะใช่ไหมเราได้เรามีตั้งหลาย ยู เอส นะอยู่ในธนาคาร PayPal ผมได้เงินตั้งเยอะเลย บริษัทก็เหมือนกันครับ <laughs> unit ไหนถ้าช่วงไหนเงินบาทแข็งก็ import ก็มาเยอะๆได้ไม่มีปัญหาจะซื้อเครื่องจักรตูมสักเครื่องก็ได้ เงินบาทแข็งนี่ช่วงนั้นก็ได้หมดแล้วแต่เลยบริษัทก็ต้องมีกำเงินอยู่แล้วกำเงินเป็นเงินบาทอยู่แล้ว หรือช่วงไหนที่เฮ้ย โอ้โห เงินเงินบาทอ่อนจัดเลยนะครับ ส่งออกนี่ได้เงินบาทก็มาเต็มเลยใช่ไหมเออส่งออกเลยส่งออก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 ดีจังดีจังเงินบาทเงินบาทเราอ่อนค่านี่ใช่ไหม แต่คนที่เขาซื้อเขาจะไอคนซื้อเขาจะมองว่าโอ้ยซื้อแพงจังวะไม่เป็นไรหรอกซื้อมาต้องใช้แอพอดีเลยช่วงนั้นเงินบาทอ่อนอย่างเงี้ย เสร็จกูได้เยอะเลยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับก็คือฝั่งนำเข้าแล้วก็ส่งออกจะมีปัญหาพวกนี้ด้วย มีผลขนาดนั้นเลยเหรอเช่นหนึ่งดอลลาร์หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์แลกได้สามสิบบาทสมมุตินะแล้ววันดีคืนดีหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์แลกได้สามสิบสามบาท นึกภาพออกไหมฮะ เวลาของ เวลาเราจะซื้อดอลลาร์เข้ามาเราต้องใช้เงินถึง สามจุดสาม บาทเลยนะในการไปซื้อหนึ่งดอลลาร์เข้ามา หรือช่วงบาทแข็งๆก็คือเฮ้ยเราใช้เงินแค่สามสิบบาทเองในการซื้อหนึ่งดอลลาร์เข้ามาเนี่ย ดูเผินๆนะฮะสามสิบ สามสิบสามมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย ถ้าของชิ้นนั้นราคาล้านหนึ่งอยากซื้อล้านหนึ่งหรืออยากซื้อ เก้าแสน เลือกเอาเลย มันเป็นอย่างนั้นนะถ้ามองสามสิบ สามสิบสามไม่ค่อยเห็นผลนะแต่ถ้ามันหนึ่งล้านเมื่อไหร่อ่ะหนึ่งล้านกับเก้าแสนเลือกเอาอยากซื้อตอนไหน <laughs> อยากซื้อของตอนไหน เท่านั้นเองง่ายๆครับ พอผ่านเวลามานะฮะผ่านช่วงเวลามาแล้ว แล้วมันจะเกิดธุรกิจพิเศษธุรกิจแปลกใหม่นั่นคือ ธุรกิจ subcontract ครับ พอหลังจากวิกฤตผ่านพ้นไปแล้วเกิดกลุ่มงาน subcontract ขึ้นมา subcontract คืออะไรวะรู้จัก subcontract ไหม เดี๋ยวนี้มีกันเกิดแล้วแต่ไม่รู้ยังมีอยู่ป่ะนะ subcontract คือ หน่วยงานย่อยๆที่เขามีพนักงานในมือที่พอจะรู้ว่าคนนี้เชื่อมงานเป็นคนนี้ทำงานไฟฟ้าพื้นฐานเป็นคนนี้ทำไฟฟ้าแรงสูงเป็นไฟฟ้ากำลังเป็นคนนี้ทำ ทำก่อสร้างเป็นอะไรเงี้ยแต่ละคนมีความ คือมีความสามารถบางอย่างหรือแต่ละคนคือแรงงานอย่างเดียวเลยราคาต่ำที่สุดนี่คือตลาดค้าแรงงานนะฮะ subcontract จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งซึ่งจะไปคุยกับไอ้บริษัทใหญ่ที่ผมอยู่เนี่ยมาคุยกันหมายความว่าไงหมายความว่าบริษัทใหญ่เนี่ยผม เขาไม่ต้องรับพนักงานเข้ามาเป็นพนักงานประจำเพื่อกินสวัสดิการแบบเต็มที่แล้วขาดลามาสายขี้เยี่ยวปวดท้องบวชเบิดเมียท้องคลอดลูกออกมาว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้ว ความรับผิดชอบส่วนนี้มันจะลดลงทันทีแต่เหลือเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่เขาเกลี่ยกัน พนักงานบริษัท subcontract ก็เข้ามาครับพนักงานที่เดินเข้ามามาสมัครผ่าน subcontract โอ้โหคนสมัครคนเต็มเลยช่วงนั้นคนเต็มมากๆเลยเศร้าเขาไอ้บริษัทที่เนี่ยมีหน้าที่กระจายคนโยนคนเข้าไปโยนคนเข้าโรงงานโรงงานชอบไหมโรงงานชอบสิไม่ต้องไม่ต้องผูกสัมพันธ์ยาวๆอ่ะจ่ายเงินเป็นช็อตๆเช่น เฮ้ยเดือนนี้ฉันขาดฉันขาดคนสามร้อยคนสมมุตินะฮะไม่ใช่งานที่ซับซ้อนนะงานซับซ้อนเขาก็มีนะก็มีดีลเหมือนกัน เฮ้ยเดือนนี้เราขาดสามสิบคนไว้แบบงานง่ายๆสมมติงานงานแบกของเงี้ยอ่ะงานแบกของงานขับรถโฟล์คลิฟต์อย่างเงี้ย เฮ้ยเดือนนี้งานเยอะเว้ยเฮ้ยผมต้องการพนักงานร้อยคนก็ติดต่อไปทาง subcontract เนี่ยเดี๋ยวแม่งหาคนมาให้ร้อยคนที่มันขับโฟล์คลิฟต์เป็นมีใบอนุญาตโอเคว่าไป ก็มาเลยฮะ เฮ้ยผ่านไปสามเดือนไม่มีออเดอร์แล้วว่ะตัดออกตัดชั่วก็ส่งพนักงานกลับไปที่บริษัท subcontract ครับ บริษัท subcontract ก็มีหน้าที่ในการหมุนเวียนคนอ้าวไอ้เหี้ยเอาไปร้อยแล้วเอาอีกสามเดือนเอามาคืนกูอีกร้อยกูจะไปไหนวะก็มีหน้าที่กระจายออกไปครับ คนแม่งก็จะถูกเตะไปเตะมาเตะไปเตะมาหรือคนไหน subcontract เข้ามาดูแล้ว เข้าเกมเว้ยก็ไปคุยกับเขาครับคือขอซื้อตัวมาเลยเหมือนซื้อตัวนักบอลน่ะ นั่งดูเลยหัวหน้าคนนี้เฮ้ยเรามาประชุมกันดีกว่า sub คนนั้นเขาทำงานดีนะอย่างนี้อย่างนั้นเออเฮ้ย เอาไหมเอามาแทนในหน่วยมึงอะดูท่าละบริษัทก็ต้องคุยกันอีกครับว่าเฮ้ยถ้าเราจะรับพนักงานเข้ามาอีก พิจารณาจาก subcontract ไหมคือส่วนงานที่เป็นพนักงานพื้นๆนะ หรือมองง่ายพวกทหารราบ มาเลยนายนายใหญ่นี่เขาจะรับรับเองที่บริษัทจะรับเองส่วนทหารราบนี่แทบจะเป็น sub กันทั้งหมดละ นะครับก็ยิงตัวนั้นยิงตัวมายิงตัวมาดึงตัวมาเขาก็จะแปลงร่างมาเป็นพนักงานบริษัท โอเคไหมฮะก็เหมือนมีการสกรีนคนน่ะดีไหมดีลนี้ดีลนี้ดีทั้งสองฝ่ายนะแต่คนชิบหายคือพนักงาน <laughs> ต้องทำใจฮะ ก็ต้องทำใจนายจ้างก็ต้องอยากได้ลูกจ้างที่ดีฮะเราก็ต้องพยายามเป็นลูกจ้างที่ดีแต่ก่อนเรามีเลเวลเดียวเดินเข้าโรงงานไปเลยปัจจุบันต้องเดินผ่าน subcontract เข้ามา แล้วก็ sub แล้ว subcontract เขาก็จะหักเงินด้วยนะ แล้วแต่สัญญาหักเป็นเดือนหักค่าหัวแล้วแต่เขาตกลงกัน อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาหักอะไรกันเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆที่ซวยคือพนักงาน เหมือนมีพ่อค้าคนกลางเข้ามาในระบบแล้วอืมเหมือนพ่อค้าคนกลางเข้ามาเล่ขายแรงงานให้กับบริษัท มันเป็นอย่างนั้นครับยุคนี้ ฝรั่งมันก็ออกหลักสูตรออกอะไรมานะพวกเนี่ยธุรกิจประหลาดประหลาดแบบเนี้ยธุรกิจตัดหัวตัดหางอย่างเงี้ย มันก็ พูดยากนะฮะต่างคนเขาก็อยากจะได้งานแล้วไอ้บริษัทนี้พวกนี้แม่งก็หางานเก่งจริงคนเต็มหน้านวะเลย มันมีงานกันได้ยังไงวะ ใช่ไหม บริษัทพวกนี้มันเก่งครับก็ต้องยอมรับ <laughs> เป็นอีกธุรกิจหนึ่งผมก็นั่งดูเว้ยเชี่ยน่าทำที่หมายเลย <laughs> subcontract เนี่ยเอางานง่ายๆเนาะรวมๆคนมาเอางานง่ายๆเอางานแบบง่ายๆอ่ะแล้วก็เอาทีมงานเราไปทำอ่ะเรามีคนของเรา อะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งเข้าโรงงานนี้โรงงานนั้นไปแล้วก็ไปทำงานง่ายๆแล้วเก็บเงินง่ายๆทุกคนก็มีงานไปแต่ก็มันต้องใช้ทุนใช้อะไรเยอะฮะ ก็ผ่านไปก่อนก็ได้แค่แค่นั่งดูเฮ้ยเขาทำอะไรวะอ่านั่นแหละครับก็เป็นช่วงที่ถ้าบริษัทเขาต้องการขยายงานมันก็จะมีหน่วยงาน subcontract เนี่ยเข้ามาช่วยงานคุณได้ก็นั่นแหละครับงานของ subcontract งานที่เขาจัดหาแรงงานมาให้ทำแล้วมันมีงานอะไรอีกวะพี่ที่มันเป็นอย่างนี้ ช่วงนั้นผมก็รวมกลุ่มกับเพื่อนที่ผมบอกผมทำงานอำมหิตด้วย งานอำมหิตคืออะไรรู้ไหม คืองานของพวกผมนี่แหละครับ ผมจะรวมตัวกับเพื่อนๆที่เขามีมีออเดอร์คือเรา เราทำงานมาระยะหนึ่งแล้วเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ย ถ้าเราจะแก้ปัญหาให้โรงงานเล็กๆเนี่ยเพื่อจะทำงานเพื่อหาตังค์เข้ามาเนี่ยให้เราเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อนผมเป็น sales engineer ครับ เขาขายเครื่องจักรเขามีเครื่องเพื่อไปแก้ปัญหาให้ลูกค้าเครื่องจักรแบบสั่งผลิตได้ต้องการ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 เครื่องอืมเครื่องย้ำฝากระป๋องอย่างเงี้ยป้องป้องป้องมีมีสายพานวิ่งเข้ามาแล้วก็เอาเครื่องมาย้ำฝากระป๋องอะป้องป้องป้องอะไรประมาณเนี้ยมีหลายแบบมากครับมีเครื่องจักรหลายแบบมากหรือแม้กระทั่งเครื่อง เครื่องบดกระดาษเครื่องอัดขยะเยอะแยะมากมายครับมีงานหลายๆอย่าง แล้วทำยังไงล่ะไองานพวกนี้ งานพวกนี้ไม่ยากครับงานพวกนี้ทำง่ายมากงานทำให้คนเสียตังค์น้อยลง ก็เข้าไปตามโรงงานผมก็จะมีเซลล์เข้าไปผมก็เป็นพวก back office เฮ้ยมึงไปล่างงานมาผมมาเฮ้ยงานมาแล้วมาดูโรงงานดิอ่ะผมก็ไปไปโรงงานไหนโรงงานนั้นโรงงานนี้ไปดูงานครับเขาก็จะให้ไปที่แผนกแผนกนี้แผนกทำอะไรอ๋อแผนกสายพานสายพานลำเลียงเพื่อการบรรจุภัณฑ์อ๋อโอเคมีพนักงานกี่คน ผมก็นั่งคุยกับเจ้าของโรงงานเขานะครับแล้วก็ฝ่ายบัญชีเข้ามาคิดเลยฮะ พนักงานที่เกี่ยวในหน่วยงานพวกนี้ มีกี่คนเงินเดือนเท่าไหร่ <laughs> เงินเดือนเท่าไหร่เริ่มเริ่มขนลุกแล้ว <laughs> เริ่มขนลุกแล้ว รวมรวมกันเป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่คิดมาผมก็ทำรายงานให้เสร็จเลย เป็นส่วนงานไหนทดแทนได้ด้วยเครื่องจักร เกือบทุกส่วนงานครับทดแทนได้ด้วยเครื่องจักรแต่ถ้าเป็นงานซับซ้อนเครื่องจักรก็จะมีราคาสูงมันอยู่ที่ออเดอร์ของคุณด้วยว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนไหม ต้องต้องการจะเซ็นสัญญาจับมือกับปีศาจอย่างพวกกูไหมมาเป็นแก๊งเลยนะ สามสี่ คน <laughs> เดินเข้าโรงงานไหนรับประกันครับไม่เกินไม่ต่ำกว่าหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามเดือน น่าจะประมาณสามเดือนเป็นช่วงที่เขาเริ่มจะคืนทุนกันแล้วล่ะจะต้องมีคนตกงานนะ <laughs> เหี้ยไหมเข้าโรงงานไหนมีคนตกงานแน่นอนเพียงแต่เขายังไม่รู้ครับ ว่ายมมาบาลมาแล้ว <laughs> ยมมาทูตมากันแล้วแก๊งนี้เข้าไปโรงงานเขาก็เอ๊ะมาทำอะไรกันครับใครจะบอกละฮะ อ๋อมาดูงานครับพอดีเอาเครื่องจักรใหม่มาเสนอขายโรงงานไม่รู้จะได้แล้วก็ต้องเนียนๆไปไม่ใช่บอกว่าเขาจะซื้อเครื่องจักรกูแล้วพวกคุณจะต้องตกงานอย่างน้อยห้าคนในกลุ่มยี่สิบคนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมพูดไม่ได้ก็ลงมาดูวัดนั่นวัดนี่ฮะตามตามสูตรนะตามงานการพัฒนาครับสุดท้ายก็ถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักร ไม่ว่าเครื่องจักรนั้นจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ มันทำได้กระทั่งว่าลดแผนการรับพนักงานก็ได้ครับส่วนงานของผมเขายินดีจะจ่ายให้พวกผมมากกว่า เหมือนทีมงานที่ปรึกษา เฮ้ยออเดอร์ล้นมือจ้างคนออเดอร์ล้นมือจ้างคน สุดท้ายก็ต้องแบกรับภาระคนเอาไว้โรงงานก็ไม่ค่อยชอบครับพนักงานก็ไม่ค่อยชอบเอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆพนักงานคนโรงงานไม่ต้องไม่ชอบละก็เอาเครื่องจักรมาทำงานก่อนแล้วกันก็ใช้บริการบวกกูด้วยแหละ เข้าไปจัดการตุกตักตุกตักออกมาโอเคเราไม่ต้องรับพนักงานแล้วอีกสองปีถ้าออเดอร์เราขนาดนี้เราซื้อเครื่องจักรเพิ่มดีกว่า ประมาณนั้น งานน่าใจหายนะ จ้างพนักงานหนึ่งหนึ่งหมื่นคิดง่ายๆหนึ่งหมื่นบวก โอ ที ก็หมื่นห้าหมื่นแปด สิบคนก็แสนแปดแสนแปดไอ้เครื่องส้นตีนเนี่ยห้าแสน ซื้ออะไรอ่ะสามเดือนคืนทุน เครื่องจักรมี service ตลอดมีของใหม่อัปเกรดตลอดไอ้บริษัทเครื่องจักรแม่งก็ต้องมาหลอกขายของอยู่เติม option นั่นนี่นะเติมนี่หน่อยนะถ้าคนออกแบบฉลาดฉลาดนะซื้อตัว main ไปตัวหนึ่งที่เหลือเดี๋ยว option เข้าปุ้ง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 ระบบ power supply สำรองไว้แล้วลูกค้าจ่ายไว้แล้วนี่ แล้วถึงเวลา service มันก็ไปเก็บกินเอาเลยอ้าวตัวนี้เสียตัวนี้เสียตามระบบตามระยะทางเลยตามนั้นนะยกเว้นยกเว้นว่าทีม service ของบริษัทนั้นเขาจะดีเขาไม่ต้องพึ่ง service คุณแต่ถ้าเขาแกะเครื่องจักรพวกนั้นมาก็คือ ไม่รับประกันเลยนะครับคือคุณใช้ช่างของคุณในการซ่อมแต่ถ้ามาใช้ช่างของเราในการซ่อมเราก็จะมี service มี มี service ให้มีวันที่เข้ามาเอ่อ verify เข้ามาเช็คเข้ามาอัปเดตโปรแกรมให้ก็จะมีโปรแกรมของทางบริษัทขายเข้ามา แล้วแต่คุณ นะครับนี่ก็คืองาน งานย่อยอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นงานอำมหิตมีคนล่างานมาผมก็เข้ามาในหน้าที่จัดการแล้วก็นำเสนอว่าเอาไม่เฮีย <laughs> นี่แหละครับก็จะมีงานแปลกๆเข้ามานะตั้งแต่ subcontract แล้วก็งานที่ผมทำก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะ มันก็เป็นงานบริการของยมทูตชนิดหนึ่งสวัสดีครับ